ฮัลโหลสวัสดีครับ
พี่เพชรสวัสดีค่ะ
ครับผมชื่ออะไรคะเนี่ย
พี่เพชรจำหนูไม่ได้เหรอ
เฮ้ยใครอ่ะ
ดึกดีดึกดีดีหนูยังเคยขึ้นกล้องงวดหนึ่งอยู่แต่วันนั้นไม่ได้เปิดกล้อง
เฮ้ยขึ้นรายการนี้ใช่ไหม
ใช่หาคู่อะ
เอาเดี๋ยวเราไม่ได้เปิดกล้องแล้วแอร์จะจำเราได้หรือเปล่าเนี่ย
เจอกันร้านก๋วยเตี๋ยวอะ
เฮ้ยอ๋อที่อยู่ร้านไอ้นั่นเหรอโกบอยใช่ป่ะ
ลุงจูน
เอ้ยลุงจูนใช่โอเค ร้านอยู่ใกล้ๆกันใช่ไหมร้านนั้นใช่ไหม
ใช่
ชื่ออะไรเราชื่ออะไรฮะ
พี่แป้ง
น้องแป้งน้องแป้งอายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
20ค่ะ
อือหือน่ารักขนาดนี้โสดได้ไงคะน้องแป้ง <laughs> น้องแป้งอยู่จังหวัดไหนครับ
อยู่ปทุมค่ะ
อ๋อเป็นเด็กประถมโสดมานานยังน้องแป้งโสดมานานยังฮะ
อันนี้ยังไม่บอกได้ไหม
เอา อย่างนี้ก็แล้วกันเอาถึงปีไหมถึงปีไหมโสดมานานยังถึงปียัง
ไม่โสดหรอกแต่ว่าเรียกไงดีอะแอบแซ่บไป
เอา อยากได้เพิ่ม ยังไงยังไงน้องแป้งยังไงฮะ
แอบแซ่บไปเฉย
แอบแซบอ๋อก็คือเหมือนว่าตอนนี้เราก็มีคนคุยบ้างแหละใช่ป่ะเออโอเคน้องตอนนี้เราเรียนหรือว่าทำงานนะเนี่ย
ทำงานค่ะ
ทำงานอะไรฮะ
ตอนนี้ทำย้ายมาทำอยู่คลองสามไม่ได้ไปร้านที่ว่าแอดไปนั่งกินก๋วยเตี๋ยวเรา
เอาย้าย
แอด
ไปทำที่อื่นแล้วเหรอ
ใช่ก็แอดไม่มาหนูก็เลยย้ายออกเลย
โอ้ ยก็ไม่รอหน่อยเราเป็นคนใจร้อนไงแหมก็ถ้าแอดไปทำไมจะมาเสิร์ฟแอดหรอหรือว่าจะทำหรือว่าได้อย่างอื่นไหมถ้าแอดไป
แล้วมันก็ แอด แอดบอกจะมาหาตั้งแต่3 เดือนที่แล้วอะนี่ก็รอรอเกอร์อะ
โอ้ยขอโทษคือโควิดไงเนี่ยแอดเพิ่งฉีดวัคซีนไปเข็มเดียวเองเนี่ยรอเข็มที่สองก็จะทัวร์ทั่วจังหวัดแล้วเนี่ย
หนูก็ยังไม่ได้ฉีดเข็มที่สามนะแอดมีเข็มไหมล่ะ
โอ้ยมีนะจะให้แอดฉีดปะล่ะ ใจเย็นน้องแป้งแหมเราไม่ธรรมดานะเนี่ยน้องแป้งอยู่บ้านกับอยู่บ้านหรือว่าอยู่ห้องฮะเนี่ย
อยู่ห้องค่ะ
อยู่กับใครฮะเนี่ย
อยู่คนเดียว
เหงาไหมอยู่คนเดียวยังเหงาไหม
เห็นหน้าแอดแล้วเหงาขึ้นมาทันทีเลย
เอา แหมปทุมก็แค่ปากซอยนะน้องแป้งอ๋อ
บ้านแอดก็แค่ปากซอยค่ะ
เอาเฮ้ยเดี๋ยวก็โดนนะแหมมาพูดอย่างนี้เดี๋ยวก็โดนเนี่ยฮะ <laughs> เอางี้ก่อนก็แล้วกันแหมได้คุยมาขนาดนี้แล้วน้องแป้งมีแฟนคนแรกตอนอายุเท่าไหร่ฮะเนี่ยบอกได้ไหมครั้งแรกเลยมีแฟนคนแรก
17 18
17 10ม.5 ม.6เราถึงมีแฟนเหรอฮะแล้วก่อนหน้านั้นล่ะตอนม.ต้นไม่มีใครมาจีบเหรอหรือว่ายัง ไม่ชอบใครฮะน้องแป้ง
หน้าตาหนูยังไม่ให้อะแอด
ยังไงไม่ให้ยังไงเราน่ารักขนาดนี้เออ
เขาไม่เอาไง
โอ้ยใช่หรือเปล่าไม่ใช่ว่าเอ้ยเขาเล่นด้วยแต่เราแบบว่ายิงอะไรอย่างงี้ยังไม่รู้จักว่าเฮ้ยความรักมันเป็นยังไง
ถ้ารู้จักเดี๋ยวก็รักเองแหละแอด
<laughs> แล้วมีแฟนคนแรกเนี่ยประมาณ17 18ใช่ไหมแล้วโดนครั้งแรกอายุเท่าไหร่
ไม่บอกกันส่วนตัว
โอเคโอเค ล้อเล่นหมายถึงว่าโดนแฟนอ่ะโดนแฟนพาไปกินข้าวครั้งแรกน่ะเราคิดอะไรเนี่ยแป้ง ไอ
พอก็รู้เลยอะ
หยอกเฉยๆครับน้องแป้งหยอกเฉยๆฮะโอเคแล้วมีแฟนมากี่คนแล้วถามหน่อยถึงตอนเนี้ยปัจจุบันอะที่นับเป็นแฟนนะไม่ใช่แค่คนคุยนะนับเป็นแฟนจริงๆอะคบหากันจริงๆอะมีมาแล้วกี่คน
ตอนนี้ ที่จริงจังก็ประมาณสี่
ประมาณ4 คนอ๋อก็พอดีนะไม่ได้เยอะไม่ได้น้อยไปเนาะ
เป็นเดี๋ยวก็จะมีคนที่ห้า
เออนี่ไงลูกเพจแอดนี่ไงน้องแป้งโอ้โหมีคนถามวาร์ปแล้วอยากได้วาร์ปน้องแป้งโอ้โหใจเย็นนะทุกคนใจเย็นก่อนนะโอ้ยอยากแหมอยากทักไปแล้วอยากทักไปแล้วแอดไม่ไหวแล้วผมจะเสร็จแล้ว
<laughs>
<laughs> อ่ะท่านอย่างนี้แอดขออนุญาตถามเกี่ยวกับเรื่องแบบว่า18บวกหน่อยได้ปะเนี่ยหรือว่า
ได้เป็นบาง
เนาะนิดๆหน่อยๆโอ้จริงๆเอานิดๆหน่อยๆพอประมาณก็แล้วกันน้องแป้งชีวิตคู่เราเนี่ยเรื่องเซ็ก
เราก็
เต็ม10แล้วให้เท่าไหร่ฮะเรื่องเซ็กอ่ะ
เต็ม10ไปเลยค่ะ
โอ้ยโอ้ยเดี๋ยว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 อันนี้จะตอบแค่บางคำถามนะแต่ว่าเราให้เต็ม10ในเรื่องเซ็กเนี่ยโอ้โห เราชอบเซ็กแบบไหนฮะนุ่มนวลหรือว่าซาดิสครับ
บีบคอหน่อยกำลังดีนะ
โอ้ย ปกติถ้าหมาเนี่ยชอบผู้ชายจับผมหรือว่าบีบคอหรือว่าจับเอวฮะ
เอวจับเอวแล้วดึงหัวไปด้วย
จับเอวแล้วดึงหัวไปด้วยโอ้ยท่าดีเลยเหรอโอ้ยใจเย็นๆน้องแป้งโอ้ย น้องแป้งแอดคุยกันมาตั้งนานเรายังไม่รู้สัดส่วนกันเลยเราสูงเท่าไหร่เราหนักเท่าไหร่ฮะเนี่ย
สูง165หนัก70
เราเป็นผู้หญิงอวบใช่ไหม
ครับ
เอ้ยมีเรือไม่หนังด้วยอันนี้ก็จะเข้าหน้าหนาวเลยนะเอ้ยมา
บ้านหนูก็อบอุ่นนะ บ้านใครไม่มีผ้าห่มปะห้องหนูมีผ้าห่มนะ
โอ้ยจริงๆไม่ต้องมีผ้าห่มหรอกขอแค่มีน้องแป้งก็อุ่นใจแล้วฮะ
<laughs>
<laughs> อ่ะโอเคแล้วชอบผู้ชายสเปคประมาณไหนมีตายตัวไหมแบบว่าหุ่นรูปร่างอะไรอย่างงี้ชอบผู้ชายประมาณไหนฮะ
อืมไม่มีนะ
ยังไงก็ได้ฟรีสไตล์ขอแค่แบบคุยกันลงตัวใช่ป่ะ
สเปคไม่เท่าไหร่ขอแค่บีบคอเป็นอย่างเดียวก็พอ
โอ้ อยากบีบคอน้องแป้งจังเลยอ่ะ สักบาทได้นะ <laughs> โอเคโอเคมีอะไรอยากโปรโมตตัวเองอะไรเพิ่มเติมไหมน้องแป้ง
ไม่มีอะไรเลยอ่ะก็จะบอกว่าห้องเรามีแมวสนใจมาดูแมวห้องเราไหม
โอ้ย แมวมันร้องเมียวเมียวแล้วน้องแป้งอ่ะร้องยังไงฮะ
แต่ต้องมาลองฟังเลย
เอาสักทีนึงเอาเร็วๆมีแมวมาร้องเมียวเมียวน้องแป้งร้องยังไงนะ
ลอง
โอ้ โอเค โอเคน้องแป้งมีคนชอบเยอะเยอะเลยเนี่ยอยากทักไปแล้วขอแบบว่าเปิดวาร์ปหน่อยได้ไหมเราขอเฟซหน่อยได้ปะชื่อเฟซว่าอะไรฮะ
แอบแซบทางไลน์ได้ไหมคะ
แอบแซบทางไลน์ได้ไหมเอาได้อย่างนั้นก็ได้เผื่อแบบเรายังไม่อยากเปิดตัวตนอะไรอย่างงี้เนาะเผื่อ Facebook เป็นอยากเดี๋ยวเกมกันแล้วกันโอเคเอาไลน์อะไรฮะ ID ไลน์อะไรน้องแป้ง
ELEPANG 250558มีจุดด้วย
อ่านว่าอะไรอ่านว่าอะไรฮะ
ตั้งไปงั้นแหละหนูก็ไม่รู้
เอา
ตอนนั้นมัน
ทวนอีกทีทวนอีกทีฮะ
เอาเบอร์โทรก็ได้นะเบอร์โทรมันก็ add ไปทางไลน์ได้เหมือนกัน
อุ้ยเผื่อเขาโทรไปเวลานอกเวลาล่ะเผื่อเราแบบทำงานอยู่อะไรอย่างงี้ล่ะจะดีหรอ
เป็นเบอร์เก่าเป็นเบอร์เก่า
อ๋อเบอร์เก่าเอาไว้แบบว่านัดแอบแซบอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเบอร์นั้นโดยเฉพาะเลยอ่ะหยอกหยอกอ่ะเบอร์อะไรอ่ะเบอร์อะไรก็แล้วกันนะ
0984096574
อันนี้บันทึกปุ๊บนี่สามารถมีลายเด้งมาเลยใช่ไหม
เด้งเลย
โอ้ไหนเด้งดีขนาดไหนเดี๋ยวขอดูหน่อยดิเดี๋ยวขอดูเอวหน่อยได้ไหมสักหน่อย ขอดูหุ่นหน่อยได้ไหมเนี่ยหุ่นหน้ากอดขนาดไหนเนี่ยจะเข้าหน้าหนาวแล้วเนี่ยหน้ากอดขนาดไหนอยากเห็นน่ะ
มันไม่ได้ใส่อันนี้ไงหนูใส่ชุดอันนี้
ชุดอะไร
ชุดนอน
ชุดนอนแล้วจะได้นอนปะเนี่ยวันเนี้ย
หนูก็อยากไม่ได้นอนอยู่ช่วงเนี้ย
อ่ะโอเคขอบคุณน้องแป้งก็แล้วกันนะที่มาขึ้นรายการกับแอดนะครับผมถ้าใครชอบน้องแป้งก็สามารถทักไปในไลน์ที่เบอร์ที่ให้เมื่อกี้ได้ใช่ไหมแต่ว่าเปิดวาร์ปเฟซหรือว่า
ช่วงนี้ก็
IG ไม่ได้ใช่ปะ
ไอจีเปิดได้
เอา IG อะไรก็แล้วกันเอา IG อะไรฮะ
NRSR 2544
NRSR 2544 โอเค
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
อ๋อนี่นะ NRSR _2544 นะครับนี่เลยนี่เลยโอเคโอเคขอบคุณมากน้องแป้งที่มาขึ้นรายการกับแอดนะครับ
ครับ
มีอะไรอยากฝากอีกกับผู้ชายที่อยากทักไปจีบหรือว่าทักไปแอบทรงแอบแซบบ้างปะ
ไม่มีอะไรเลยครับ
หรอไม่มีเลยหรอ
ครับ
โอเคขอบคุณมากนะฮะที่มาขึ้นรายการกับแอดนะฮะ
ครับ
ถ้าวันนี้คุยกันแล้วไม่พอใจจันทร์หน้าสามารถมาขึ้นใหม่ได้นะ
ขึ้นเลยเหรอแอดจะขึ้นหนูจะขึ้น
ก็เราผัดกันขึ้นไงถ้าแอดขึ้นอย่างเดียวเดี๋ยวแอดจะรีบเสร็จเกินไป แต่บางทีเราอย่าขึ้นเสียวบ้างนะเดี๋ยวเสียวมากเดี๋ยวแอดเสร็จไว <laughs> โอเคขอบคุณครับแป้งขอบคุณครับสวัสดีครับ
วันนี้ค่ะ